Pass out. Pass out.
แอดลม แจกจ่าย
He passed out from the heat.
เขาเป็นลมเพราะความร้อน
Pass up. Pass up.
พลาดโอกาส
Don't pass up the chance to travel the world.
อย่าพลาดโอกาสที่จะเดินทางรอบโลก
Pay back. Pay back.
คืนเงิน
I'll pay you back for the movie tickets next week.
ฉันจะคืนเงินค่าตั๋วหนังให้คุณในสัปดาห์หน้า
Pay off. Pay off.
จ่ายหนี้หมด
It felt great when I finally paid off my student loans.
รู้สึกดีมากที่ในที่สุดฉันก็จ่ายหนี้เงินกู้การศึกษาหมดแล้ว
Pick out. Pick out.
เลือกจากหลายตัวเลือก
She spent a long time trying to pick out the perfect birthday gift.
เธอใช้เวลานานในการพยายามเลือกของขวัญวันเกิดที่สมบูรณ์แบบ
Pick up. Pick up.
ยกขึ้น ไปรับ
Can you pick up some milk on your way home?
คุณช่วยแวะซื้อนมระหว่างทางกลับบ้านได้ไหม
Point out. Point out.
ชี้ให้เห็น
He pointed out the grammatical errors in my essay.
เขาชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์ในเรียงความของฉัน
Pull in. Pull in.
จอดรถเข้าข้างทาง มาถึงสถานี
The train will pull in at platform 3 in 5 minutes.
รถไฟจะเข้าจอดที่ชานชาลา 3 ในอีก 5 นาที
Put away. Put away.
เก็บเข้าที่
Please put away your toys after you're done playing.
โปรดเก็บของเล่นของคุณหลังจากเล่นเสร็จแล้ว
Put down. Put down.
วางลง ดูถูก เขียนลงไป
He put down his phone and started the conversation.
เขาวางโทรศัพท์ลงและเริ่มบทสนทนา
Put off. Put off.
เลื่อนออกไป ทำให้หมดความสนใจ
Let's put off the meeting until next week.
มาเลื่อนการประชุมออกไปเป็นสัปดาห์หน้ากันเถิด
Put on. Put on.
สวมใส่ เพิ่มน้ำหนัก
It's cold outside, so you should put on a jacket.
ข้างนอกอากาศหนาว คุณควรสวมเสื้อแจ็คเก็ต
Put out. Put out.
ดับไฟ ทำให้ลำบาก
The firefighters quickly put out the fire.
นักดับเพลิงดับไฟได้อย่างรวดเร็ว
Put up. Put up.
จัดหาที่พัก ยกขึ้น อดทน
The hotel put us up for the night after our flight was canceled.
โรงแรมจัดหาที่พักให้เราค้างคืน หลังจากเที่ยวบินของเราถูกยกเลิก
Put up with. Put up with.
อดทนกับบางอย่าง
I can't put up with this noise any longer.
ฉันไม่สามารถทนกับเสียงดังนี้ได้อีกต่อไปแล้ว
Rely on. Rely on.
พึ่งพา
You can always rely on him to be on time.
คุณสามารถพึ่งพาเขาให้มาตรงเวลาได้เสมอ
Run into. Run into.
พบเจอโดยบังเอิญ
I ran into my old boss at the mall yesterday.
ฉันบังเอิญเจอเจ้านายเก่าที่ห้างเมื่อวานนี้
Run out. Run out.
หมดลง
Time is running out to finish the test.
กำลังจะหมดเวลาในการทำข้อสอบแล้ว
Run out of. Run out of.
ใช้หมด
We've run out of bread, so I need to go to the store.
เราใช้ขนมปังหมดแล้ว ดังนั้นฉันต้องไปร้านค้า
Send back. Send back.
ส่งคืน
I had to send back the shoes because they were too small.
ฉันต้องส่งคืนรองเท้าเพราะมันเล็กเกินไป
Set off. Set off.
เริ่มการเดินทาง
They set off on their adventure early in the morning.
พวกเขาเริ่มการผจญภัยตั้งแต่เช้าตรู่
Set up. Set up.
จัดตั้ง เตรียมการ
Let's set up the new printer.
มาติดตั้งเครื่องพิมพ์ใหม่กัน
Settle down, settle down.
ตั้งหลัก ใจเย็นลง
After a wild youth, he decided to settle down and start a family.
หลังจากใช้ชีวิตวัยหนุ่มอย่างโลดโผน เขาก็ตัดสินใจตั้งหลักปักฐานและสร้างครอบครัว
Show off, show off.
อวด
He loves to show off his new car.
เขารักที่จะอวดรถคันใหม่ของเขา
Show up, show up.
มาถึง ปรากฏตัว
I waited for her for an hour, but she never showed up.
ฉันรอเธออยู่1ชั่วโมง แต่เธอก็ไม่มาปรากฏตัวเลย
Shut down, shut down.
ปิดกิจการ ปิดระบบ
The factory had to shut down due to financial problems.
โรงงานต้องปิดตัวลงเนื่องจากปัญหาทางการเงิน
Sign in, sign in.
ลงชื่อเข้าใช้
Please sign in with your username and password.
กรุณาลงชื่อเข้าใช้ด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของคุณ
Sign up, sign up.
สมัคร ลงทะเบียน
I'm going to sign up for a photography class.
ฉันจะไปสมัครเรียนคลาสถ่ายภาพ
Sort out, sort out.
แก้ไขปัญหา จัดการ
I need to sort out this paperwork before the end of the day.
ฉันต้องจัดการงานเอกสารนี้ให้เสร็จก่อนสิ้นวัน
Speak up. Speak up.
พูดดังขึ้น ผู้แสดงความคิดเห็น
Could you speak up? I can't hear you in the back.
คุณช่วยพูดให้ดังขึ้นหน่อยได้ไหม ฉันไม่ได้ยินคุณที่อยู่ข้างหลัง
Stand by. Stand by.
สนับสนุนใครบางคน รอโดยไม่ทำอะไร
I'll stand by you no matter what.
ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
Stand out. Stand out.
โดดเด่น สะดุดตา
Her bright blue hair makes her stand out from the crowd.
ผมสีน้ำเงินสว่างของเธอทำให้เธอโดดเด่นจากฝูงชน
Stand up. Stand up.
ลุกขึ้นยืน ไม่มานัด
The students were told to stand up when the teacher entered the room.
นักเรียนถูกบอกให้ลุกขึ้นยืน เมื่อคุณครูเข้ามาในห้อง
Stick to. Stick to.
ยึดมั่นกับ ทำตามแผน
We should stick to our original plan to avoid any confusion.
เราควรยึดมั่นกับแผนเดิมเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสน
Sum up. Sum up.
สรุป
To sum up, we have reached an agreement on all major points.
สรุปคือ เราได้บรรลุข้อตกลงในทุกประเด็นสำคัญแล้ว
Take after. Take after.
คล้ายคลึงกับคนในครอบครัว
She really takes after her father with her artistic talent.
เธอมีความสามารถด้านศิลปะที่เหมือนกับพ่อของเธอจริง
Take apart. Take apart.
ๆ แยกชิ้นส่วน
The technician had to take apart the computer to fix it.
ช่างเทคนิคต้องแยกชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เพื่อซ่อมมัน
Take away. Take away.
นำออกไป
Please take away the empty plates from the table.
กรุณาเอาจานเปล่าๆออกไปจากโต๊ะ
Take back. Take back.
คืน ยอมรับว่าผิด
I want to take back what I said earlier. It wasn't fair.
ฉันต้องการถอนคำพูดที่พูดไปก่อนหน้านี้ มันไม่ยุติธรรมเลย
Take care of. Take care of.
ดูแล
I'll take care of the arrangements for the party.
ฉันจะจัดการเรื่องเตรียมงานปาร์ตี้เอง
Take off. Take off.
ถอดออก เครื่องบินขึ้น
Please take off your shoes before you come inside.
กรุณาถอดรองเท้าของคุณก่อนที่จะเข้ามาข้างใน
Take on. Take on.
รับภาระ รับงาน
I'm not sure I can take on any more responsibilities right now.
ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะรับผิดชอบอะไรเพิ่มได้อีกตอนนี้
Take over. Take over.
เข้าควบคุม
The new manager will take over the department next month.
ผู้จัดการคนใหม่จะเข้ามาดูแลแผนกในเดือนหน้า
Take up. Take up.
เริ่มต้นงานอดิเรก หรือกิจกรรมใหม่
He decided to take up gardening as a hobby.
เขาตัดสินใจเริ่มต้นปลูกต้นไม้เป็นงานอดิเรก
Tear up. Tear up.
ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ น้ำตาซึม
I was so angry, I wanted to tear up the contract.
ฉันโกรธมาก จนอยากจะฉีกสัญญาให้เป็นชิ้น
Think over. Think over.
ๆ พิจารณาอย่างรอบคอบ
I'll need some time to think over your offer before I decide.
ฉันขอเวลาพิจารณาข้อเสนอของคุณก่อนที่จะตัดสินใจ
Throw away. Throw away.
ทิ้ง
Don't throw away those bottles. We can recycle them.
อย่าทิ้งขวดพวกนั้นนะ เราสามารถนำไปรีไซเคิลได้
Throw up. Throw up.
อาเจียน
She felt sick and had to throw up after the roller coaster ride.
เธอรู้สึกไม่สบาย และต้องอาเจียนหลังจากขึ้นรถไฟเหาะ
Try on. Try on.
ลองสวม
I want to try on these jeans before I buy them.
ฉันอยากจะลองกางเกงยีนตัวนี้ก่อนที่จะซื้อมัน
Turn down. Turn down.
ปฏิเสธ หรี่เสียงลง
She had to turn down the job offer because it was too far away.
เธอต้องปฏิเสธข้อเสนองานนั้น เพราะมันอยู่ไกลเกินไป
Turn on. Turn on.
เปิด ทำให้สนใจ
Can you turn on the air conditioner? It's hot in here.
คุณช่วยเปิดเครื่องปรับอากาศได้ไหม มันร้อนมากในนี้
Turn up. Turn up.
เพิ่มเสียง ปรากฏตัวอย่างไม่คาดคิด
Could you turn up the volume on the TV? I can't hear it.
คุณช่วยเพิ่มเสียงทีวีหน่อยได้ไหม ฉันไม่ได้ยิน
Turn off. Turn off.
ปิด ทำให้หมดความสนใจ
Please turn off the lights when you leave the room.
กรุณาปิดไฟเมื่อคุณออกจากห้อง